ย้ำเราในเรื่องความอดทนอดกลั้นต่อพี่น้องที่เข้ามากระทบเรา พระองค์เจ้าข้าพเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าอนุญาตให้พี่น้องเข้ามาในชีวิตของเราเพื่อทดสอบเพื่อหนุนใจเพื่อเสริมสร้าง พระองค์เจ้าข้าพเจ้าให้เรามีโอกาสที่จะอภัยซึ่งกันและกัน พระองค์เจ้าข้าพเจ้าอย่าให้เรามองอย่างความคิดของเราสายตาของเราแต่เรามองอย่างมุมมองอย่างองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นแบบอย่างในการยกโทษและให้อภัยผู้คนอีกมากมายแม้คนที่ตรึงพระองค์แม้คนที่ทำร้ายพระองค์แม้คนที่ฆ่าพระองค์เองก็ดีพระองค์ยังทรงยกโทษให้พระองค์เจ้าข้าพเจ้าสอนเราที่เราทั้งหลายจะให้อภัยและยกโทษสำหรับคนที่ข่มเหงเราคนที่ทำร้ายเราคนที่ทำให้เราเสียใจคนที่ทำให้เรา รู้สึกว่าผิดหวังรู้สึกไม่อยากเดินต่อพระองค์เจ้าข้าพเจ้าขอบคุณพระองค์ที่เราทั้งหลายจะเรียนรู้ที่เราจะยกโทษให้กับเขาเพื่อที่เราจะไม่แบกเพื่อที่เราจะไม่รับภาระที่หนักเกินไปแต่เราจะยกโทษเพื่อที่เราจะวางสิ่งนั้นออกไปจากชีวิตของเราให้ชีวิตของเราเบาเพื่อที่เราจะเดินได้ไกลด้วยขอบคุณพระองค์ที่